ตอนที่ 3061 เดินทางถึงเมืองคำพูดของเฟิ่งจิวทำให้ชินซินชะงักไปเล็กน้อยแม้จะแปลกใจแต่นางก็รับคำก่อนจะเดินกอดพินไปนั่งฝึกอยู่อีกด้านหนึ่งศิษย์สำนักเซียนพวกนั้นล้วนเป็นระดับหัวกะทิของสำนักแล้วก็เป็นบุตรสายตรงจากตระกูลผู้ดีด้วยแต่ที่นี่เมื่ออยู่ต่อหน้าเฟิ่งจิวพวกเขากลับไม่กล้าวางมาดทำได้เพียงก้มหน้าก้มตาทำหน้าที่ของตนเองเฟิ่งจิวรับหน้าที่ย่างเนื้อคนที่เหลือทำหน้าที่เป็นลูกมือของเธอเพียงไม่นานกลิ่นหอมของเนื้อย่างก็ลอย ทำเอาศิษย์สำนักเซียนพากันกลืนน้ำลายข้าได้กลิ่นหอมลอยมาแต่ไกลวันเยี่ยน13เดินมาพร้อมเสียงหัวเราะเอ่ยว่าข้าจับปลาได้ที่ด้านล่างแม่น้ำทำความสะอาดมาเรียบร้อยแล้วมาย่างไปพร้อมกันเลยเถอะเสียบปลาเข้ากับกิ่งไม้เสียเฟิงจิวยื่นกิ่งไม้ให้เขาพลางหันไปเติมเครื่องเทศบนเนื้อย่างจากนั้นก็ปาดมาชิมรสชาติหนึ่งชิ้นก่อนจะพูดกับพวกเขาว่ากินได้แล้วมาปาดเองเอ่ยจบก็เรียกชินซินมากินด้วย สิ้นเสียงของเฟิงจิวทุกคนก็เริ่มลงมือกิน ตอนอยู่ข้างนอกพวกเขาก็ย่างเนื้อกินกันเองแต่กลับไม่หอมเท่าที่เฟิงจิวย่างความเหนื่อยล้าที่สั่งสมมาทั้งวันรวมถึงความตื่นตระหนกที่ถูกลอบสังหารล้วนถูกปลดปล่อยออกมาในเวลานี้หลังจากกินเสร็จเฟิงจิวกลับไปนั่งขัดสมาธิฝึกวรยุทธ์ในเรือบิน ส่วนคนอื่นๆที่อยู่นอกเรือบินนั่งล้อมอยู่รอบกองไฟพูดคุยกับวันเยี่ยน13อาวุโสวันเยี่ยนที่แท้นางคืออาจารย์ของผู้อาวุโสซื่อเสียกับผู้อาวุโสมู่ซินเองหรือวันเยี่ยน13ชำเลืองมองด้วยหางตาพวกเจ้าเพิ่งรู้หรือพวกข้าเพิ่งรู้ตอนที่ท่านเรียกชื่อนางหากไม่เช่นนั้นใครจะเชื่อกันเล่าว่านางเป็นผู้หญิงนำซ้ำยังเป็นอาจารย์ผู้แข็งแกร่งระดับเซียนสวรรค์ขั้นสูงสุดถึงสองท่านอีก พวกเขาพูดคุยกันอยู่ตรงนี้ชินซินที่ได้ยินตะลึงงัน นางหันไปถามวันเยี่ยน13อย่างสงสัยนายท่านเป็นผู้หญิงหรือ นางนึกว่าเฟิงจิวเป็นผู้ชายมาตลอดเป็นผู้หญิงนะสิวันเยี่ยน13กัดเนื้อคำหนึ่งก่อนจะบอกนางซ้ำยังเป็นผู้หญิงที่สวยมากคนหนึ่งด้วยชินซินชะงักเล็กน้อยแต่ก็เพียงพยักหน้าเบาๆที่แท้ก็เป็นผู้หญิงแม้ภายนอกไม่แสดงออกแต่ลึกๆข้างในก็ผิดหวังเล็กน้อยนางนึกว่านายท่านเป็นผู้ชายแล้วนางก็มองนายท่านเป็นผู้ชายมาตลอดนึกไม่ถึงกลับเป็นผู้หญิงสำหรับผู้หญิงคนหนึ่งการที่มีชายหนุ่มยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือซ้ำยังปฏิบัติกับนางเป็นพิเศษย่อมมีความคิดในใจอยู่บ้างแม้นางไม่กล้าอาจเอื้อมต่อนายท่านแต่ลึกๆข้างในคุณชายรูปงามในชุดสีเขียวได้สลักลึกในใจของนางแต่แรกแล้ววันเยี่ยน13เห็นนางเมื่อลอยจึงอดไม่ได้ที่จะหัวเราะในลำคอ เจ้าแอบชอบนางอยู่เงียบๆพอรู้ว่านางเป็นผู้หญิงจึงผิดหวังหรือเปล่าชินซินที่ปฏิเสธฮ่าฮ่าที่นี่ไม่มีเงิน300ตำลึงชำเลืองมองด้วยหางตาบอกว่าแต่ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนายท่านของเจ้าเหมือนผีเสื้อบุปผาก็ไม่ปานไปไหนก็ลอบพึ่งผีเสื้อเจ้าจะแอบชอบนางก็เป็นธรรมดาเพราะอย่างไรวีรบุรุษช่วยสมงามก็มักได้ใจหญิงงามเสมอคนในวงสนทนาได้ยินเช่นนั้นก็เผยยิ้มออกมาพวกเขานั่งล้อมวงคุยกันรอบกองไฟกระทั่งฟ้าเริ่มมืดจึงค่อยกลับไปพักผ่อนบนเรือบินกระทั่งเช้าตรู่วันต่อมากลุ่มคนที่พักผ่อนเต็มที่แล้วก็เริ่มออกเดินทางมุ่งหน้าสู่เมืองสี่ทิศต่อไป 2 วันต่อมาเมื่อใกล้ถึงเมืองสีทิศแล้วเฟิงจิวเริ่มชะลอความเร็วของเรือบิน และบังคับทิศทางให้หันไปยังสำนักเซียน เธอหันไปมองศิษย์สำนักเซียนพวกนั้นก่อนยิ้มบอกว่าข้าไปส่งพวกเจ้าที่ประตูใหญ่สำนักเซียนก็แล้วกัน กลับไปอย่าลืมเอาของที่ติดค้างข้าไปให้ซื่อเสียกับมู่สินด้วยเล่า พวกเขาจะรับไว้แทนข้าเอง ตอนที่ 3061 กลับบ้าน พอได้ยินเช่นนั้นทุกคนรับคำอย่างประดักประเดิดขอรับเจ้าค่ะ พวกเราจะจำไว้ ครั้นมาถึงประตูสำนักเซียนเรือบินลงจอด ผู้ชายสองคนเข้าไปประคอง ผู้ชายแซ่ฉินผู้นั้นออกมา หลังจากพักฟื้นมา2-3 วันแม้จะยังไม่หาย แต่สีหน้าดูดีขึ้นมากแล้ว ตลอดการเดินทางนี้ต้องขอบคุณอาวุโสทั้งสองท่านมาก เหล่าศิษย์สำนักเซียนประสานมือคารวะ ไม่จำเป็นต้องขอบคุณนี่เป็นเพียงการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์เข้าไปเถอะ เฟิงจิวเอ่ยก่อนโบกมือเก็บเรือบินจากนั้นก็ขี่กระบี่บินมุ่งหน้าไปยังเมืองสี่ทิศพร้อมกับวันเยี่ยน13ครั้นมาถึงหน้าประตูจวนเฟิงที่อยู่ในเมืองก็อดตะลึงไม่ได้ หน้าประตูจวนเฟิงมีคนยืนต่อแถวรายล้อมกันมากมายนำซ้ำดูจากการแต่งกายและวรยุทธ์แล้วไม่ใช่ชาวบ้านทั่วไปเฟิงจิวอดแปลกใจไม่ได้นี่มันเกิดอะไรขึ้น นี่คือจวนของเจ้าหรือเหตุใดข้างนอกจึงมีคนรายล้อมมากมายเช่นนี้วันเยี่ยน13มองคนเหล่านั้นที่ยืนเรียงแถวกันไม่รู้เฟิงจิวสายหน้าเธอที่เพิ่งกลับมาถึงจากการเดินทางจะรู้ได้อย่างไรว่าเกิดอะไรขึ้น ข้าไปถามดูวันเยี่ยน13เอ่ยสาวเท้าเดินไปถามกลุ่มคนที่อยู่ข้างหลังไม่นานก็เดินกลับมาพร้อมกับมองเฟิงจิวด้วยสายตาแปลกๆบางคนก็มาขอยาในบางคนก็มาขอยาแล้วก็มีบางคนมาขอรับการรักษาด้วยเขามองเฟิงจิวอย่างประหลาดใจจวนของเจ้าใกล้จะกลายเป็นโรงหมอเต็มทีแล้วเหตุใดมีคนมาขออะไรมากมายเช่นนี้เฟิงจิวสายตาเวลิกเข้าประตูหลังกันเถอะ พูดจบเฟิงจิวก็พาเขาไปที่ประตูหลังครั้นเห็นว่าประตูหลังของจวนก็ยังมีการวางไข่กลไว้ด้วยทำให้มองไม่เห็นประตูเมื่อมองเข้ามาจากข้างนอกวันเยี่ยน13อดประหลาดใจไม่ได้เจ้าวางไข่กลที่นี่แบบนี้ก็ได้ด้วยหรือ เฟิงจิวพาเขาเข้าไปข้างในพลางตอบว่าทำไมจะไม่ได้เล่าบ้านของข้าอยากทำอะไรก็ทำอย่างนั้นจวนของข้ามีไข้กลและเกียรติอาคมอยู่เต็มไปหมดท่านเข้าไปแล้วอย่าเดินเพ่นพ่านทรงเดชรู้แล้วรู้แล้ววันเยี่ยน13รับคำก่อนจะเดินตามเฟิงจิวเข้าไปแต่กลับเห็นว่าจวนหลังใหญ่นี้ไม่มีองครักษ์คอยคุ้มกันแม้เพียงคนเดียวจึงถามอีกว่าเหตุใดไม่เห็นองครักษ์คุ้มกันสักคนที่นี่ไม่ต้องการองครักษ์ขณะตอบเฟิงจิวก็เห็นตาเฒ่าหัวโล้นคนหนึ่งกำลังเดินมาทางนี้ พอเห็นพวกเขาตาเฒ่าผู้นั้นกวาดตามองเฟิงจิวขึ้นลงก่อนฉีกยิ้มกว้างๆข้าก็นึกว่าใครที่แท้ก็คุณหนูกลับมาแล้วนี่เองเขาเป็นผู้เฒ่าเฝ้าประตูจวนข้าอาวุโสเหมยเฟิงจิวหันไปแนะนำให้ทั้งสองรู้จักก่อนจะหันไปพูดคุยกับผู้อาวุโสเหมยว่านี่คือวันเยี่ยน13นี่คือชินซินวันเยี่ยน13เป็นแขกส่วนชินซินเป็นคนในจวนตั้งแต่นี้ไป อ๋ออาวุโสเหมยรับคำก่อนจะพยักหน้าจ้องพิจารณาคนทั้งสองแวบหนึ่งระหว่างที่ข้าไม่อยู่ในจวนเรียบร้อยดีหรือไม่เธอเดินเข้าไปข้างในพลางเอ่ยถามเรียบร้อยดีวันๆมีแต่คนมาเยี่ยมเยือน นี่ก็ยังมีคนมาต่อแถวอยู่ข้างนอกประตูนั่นไล่ก็ไม่ไปอาวุโสเหมยรายงานขณะเดินตามข้างๆก่อนเอ่ยอีกว่าเมื่อวานพวกตู้ฝานกลับมาหลังจากทำภารกิจเสร็จคันดูว่านายท่านไม่อยู่ก็พักอยู่ในจวนต่อ มองดูทั้งสองเดินพูดคุยเข้าไปในข้างในหวันเยี่ยน13ที่อยู่ข้างๆลอบประหลาดใจเฟิงจิวคนเดียวก็แล้วไปแต่เฒ่าหัวโล้นเฝ้าประตูคนนี้เป็นใครอีกเหตุใดจึงมองพลังของเขาไม่ออก จวนหลังใหญ่ขนาดนี้มีองครักษ์แค่ไม่กี่คนนำซ้ำพวกเขา เข้ามาจากประตูหลังไม่ได้ส่งเสียงแต่อย่างใด ตาเฒ่าคนนี้กลับรู้ว่ามีคนเข้ามาจากประตูหลังไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาเลยจริงๆนายท่านกลับมาแล้วเลิงวานในชุดคลุมสีขาวเดินออกมาพอเห็นเฟิงจิวก็เผยรอยยิ้มออกมา